แล้วเช่นเดียวกันวันที่คนชมว่าทาลิปสติกได้สวยจะเป็นวันที่เราทาลิปสติกประมาณแบบ 5 แท่ง เริ่มจากสีที่แบบใกล้เคียงริมฝีปากก่อนนะคะ ทาแบบ ombre นิดนึงนะคะกับด้านใน ถ้าไม่ชัดก็เติมอีกรอบ สีน้ำตาลนะคะ กับด้านข้าง กลอสนะคะ กับบริเวณแบบกลางริมฝีปากตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านบน ล็อกทุกสิ่งทุกอย่างด้วย setting spray ค่ะ วันนี้จะใช้ของ Kosas นะคะ ปล่อยให้แห้งโดยที่ไม่ไปทัชเพิ่มใดๆเลยนะ ความเงาแล้วก็ความฉ่ำของผิวนะคะ ก็จะแบบเริ่มชัดขึ้นมา เท่านี้แหละเป็นอันเสร็จง่ายไหมคะ หน้าดู glow ตาก็ดูมีมิติ คิ้วขนตาพร้อมถ่ายรูปสุดๆ อยากให้แนะนำผลิตภัณฑ์เฉพาะจุดตรงไหน ถามมาได้เลยค่ะ Welcome ค่ะทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย